9-7 เอรับแล้วให้ฟันไรรุกจาก3 เมตรไทยยังขึ้นมาได้โดยพรพันธ์ให้ทางอัชรพรตีติดบล็อก ต้องช่วยกันเล่นแล้วครับต้องของแคนาดาพอได้อยู่คนไทยยังขึ้นมาได้โดยปีนุชพรพันธ์ได้เซตให้ไปที่พิมพิชยารับล้นข้ามมาแต่ออกแต้มนี้ รับเกือบจะล้นพาวรับ ไทยยังเอาขึ้นมาได้พลิกเน็ตมาอีกด้วยครับแล้วแคนาดาโดยพาวตีติดบล็อกปีนุชเอาขึ้นมาพรพันธ์ยิงไป ยกบอลโค้งหลังให้กับพิมพิชยาตี แล้วเขาต้องลุกจาก3 เมตรกลางโอ้พิชกรเสิร์ฟมาที่เคร เขาเล่นบอลสั้นแต่ว่าไทยยังบล็อกเอาไว้ได้พิชกรย่อตัวไปเซตให้กับพิมพิยาตีติดบล็อกกดสู้กันข้างหลังยังขึ้นมาได้ครับพรพันธ์ มีเห็นแล้วขึ้นมาได้แล้วให้เกรขึ้นตีหลุดไปเองไหม ยิงกลับมาให้กับเกรยอดหลังบล็อก
เฟรย์ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ ขึ้นไปเมื่อสัก
5 คะแนนเท่ากันโอ้สดที่มาได้ดีด้วยครับยันกันหน้าเน็ตแล้วกลายเป็นทีมไทยทำได้ดีกว่าครับ โอ้ สหรัฐอเมริกา ครับคาริมี่วิ่งย้อนมาเจตีย้อนมาเจตีไม่ถนัดไทยเอาขึ้นมาได้โดยเช็ค บอลคาริมี่มาให้ครับอันเดรเอามันล้นครับแต่ว่าอันเดรบรู นิดเดียว คาริมี่ไหลมาหัวเสาคาริมี่ไหลมาหัวเสาโอ้โหก็ยังขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ล้นมาได้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ล้นอยู่ครับโดนกดมาก็ยังเอาขึ้นมาได้พันแก้ไขข้างมาก่อนครับชัชชุออนคาริมี่ เซตมาให้โอ้มาหัวเสาตีรันเตสให้มาที่บาเจมาตี โดนแถบ มา ครับยิงกลับมาโอ้โหครับอเมริกา ข้ามไปและคราวนี้บาเจมาและคราวนี้บาเจมาตีติดบล็อกของไทย
ตีเปิดใส่บล็อก
ต้องวิ่งมาเซตคาริมี่บาเจมาตีติดบล็อกมาแต่ออกอันนี้พรพันธ์ รับล้น กดสู้กันหน้าเน็ตไทยยังขึ้นได้พรพันธ์แก้ไขข้ามมาก่อนวอลรันเตสให้คาริมี่ไหลอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ อัจฉรพรเอาขึ้นมาได้บอลมันใกล้เน็ตโอ้โหและนี่แหละครับคาริมี่ข้างหลังไม่มีใครครับ เล่นจังหวะแรกเซตได้เสิร์ฟลูกลงมาไบเจมารับเหมือนจะล้นโอ้โหครับแล้วเป็นไบเจมาตีลูกนี้คาริมี่มาติดคัตติโน่
ที่จะเล่นจังหวะสุดท้ายนะคะ
รับมาคาริมี่เล่นจังหวะ2โอ้โหอีกครั้งหนึ่งครับทีมชาติไทย
มันก็ไม่มีทางเป็นได้ดิเราไปเล่นสูงอะเรากลัวที่ไม่กล้าเล่นน่ะมันก็เลยไปเล่นแบบนี้ เฮ้ยเราไม่มาพยายามเสียเราก็เล่นดี
คาริมี่ไหลคาริมี่ไหลยาวๆมาท้ายเซตตัดสิน โอ้โหแต่ก็ต้องสถานการณ์ครับที่เอาชนะไปได้3-2 เซตนะครับ23-25